สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปบทเรียนที่เราได้เรียนรู้เรื่องจำนวนจริงเนาะอ่ะเด็กๆที่เราเรียนจำนวนจริง มีองค์ประกอบของจำนวนจริงอะไรบ้างคะ มี ตรรกยะมีอะไรอีกคะ
ตรรกยะ
ตรรกยะแล้วมีอะไรอีก
เศษส่วน
เศษส่วนมีอะไรอีกคะ
จำนวนเต็ม
จำนวนเต็มมีอะไรอีกคะ
จำนวนคละ
จำนวนคละมี รากที่สองมี รากที่สามมีอะไรอีก
มีสามศูนย์กับสาม
มีพายอายกกำลังสองด้วยโอเค อ่ะ ต่อไปเราจะมาสรุปความรู้ที่เราได้เรียนเนาะเป็นผังมโนทัศน์อ่ะผังมโนทัศน์ทำยังไงนะคะ ผังมโนทัศน์คืออะไรอาจจะเรียกว่าแผนผังความคิด ผังมโนทัศน์ mind map หรือ concept map ก็คือตัวเดียวกันนะคะ เริ่มต้นข้อที่หนึ่งทำยังไงคะ
วาดภาพความคิดหลักลงกึ่งกลางหน้ากระดาษ เป็นวงกลมหรือรูปไข่ตามสะดวก
อ่าวาดภาพความคิดหลักตรงกลางอาจจะไม่ใช่แค่รูปไข่หรือ วงกลมก็ได้นะคะอาจจะเป็น ความคิดสร้างสรรค์ของเราที่จะวาดอะไรก็ได้ตรงกลางให้สวยให้เห็นว่า ผังมโนทัศน์ของเราเนี่ยต้องการจะพูดเรื่องนี้เนาะเขาเรียกว่าตัวเนี้ยคือความคิดหลัก อ่ะต่อไปข้อสองคืออะไรคะ
วาดภาพความคิดรองที่สัมพันธ์กับความหลักไว้โดยรอบ
อ่าวาดภาพความคิดรองที่สัมพันธ์กับความคิดหลักนะคะโดยจะโยงเส้นออกไปหาความคิดรองเนาะแล้วต่อจากนั้นอะไรต่อ
ลากเส้นหรือวาดความคิดย่อยๆที่สัมพันธ์กับความคิดรองแตกออกไปเรื่อยๆ
อ่าวาดภาพความคิดย่อยๆเป็นกรอบข้างๆแล้วก็แตกไปเรื่อยๆตามความสัมพันธ์ของความคิดเราหนังใช่ไหมคะ มุกมุกมุก จริงๆคุณครูไม่ได้มาจากต่างประเทศคุณเป็นคนไทย อ่ะ อย่างเช่นอ่ะมาดูตัวอย่างกัน ครูบอกแล้วว่าครูเป็นคนไทยไม่ใช่คนเขมรคนไทยจริงๆอ่ะอย่างเช่นตอนนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างเนาะเขาบอกว่าทำเกี่ยวกับเรื่องความเป็นไทยเนาะก็จะมีความคิดหลักอยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็โยงไปสู่ความคิด ด้านข้างว่ามีอะไรนะคะอ่าอย่างคนนี้นะคะ เขา เขียนเป็นแผนภาพที่มีการตกแต่งสวยงามนะคะมีความคิดหลักอยู่ด้านบนก็ได้นะคะแล้วเขาก็โยงมาเป็นสองความ สองทางนะคะแล้วก็เขียนว่า มีอะไรบ้างแตกย่อยแล้วก็มีการเขียนตกแต่งนะคะ อ่านี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะมีความคิดหลักตรงกลางนะคะแต่ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เนาะทำตัวนี้ให้เด่นแล้วก็โยงมาหาความคิดย่อยสามตัว ซึ่งตอนนี้ข้อเด่นของงานนี้ก็คืออะไรคะ ความคิดหลักของเขาเป็นสีส้มพอเป็นความคิดรองอันแรกเขาจะใช้เป็นกรอบสีเดียวกันนะคะเพื่อแสดงว่าใหญ่ตัวนี้แตกออกเป็นสามความคิดย่อยแล้วก็โยงต่อเป็นความคิดต่อไปนะคะเป็นเส้นแบบนี้นะคะ อ่านักเรียนก็สามารถใช้จินตนาการของตนเองนะคะตกแต่งให้สวยงามนะคะ อ่าก็จะมีหลากหลายนะคะอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นความคิดหลักอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็แตกออกไปเป็นความคิดย่อยๆนะคะพอจะเห็นภาพของการเขียนผังมโนทัศน์หรือยังคะ อ่ะ โอเคพร้อมที่จะลองสร้างออกแบบของตัวเองหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
อ่าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ เราจะมีเวลาสำหรับการทำผังนะคะ อ่าประมาณสิบห้านาทีแล้วกันเนาะอ่าเชิญค่ะ ตรงกลางตอนนี้เราจะทำเรื่องอะไรเอ่ย
จำนวน
อ่าตรงกลางคือเรื่องจำนวนจริงเป็นความคิดหลักของเราอ่าทุกกลุ่มเริ่มคำว่าจำนวนจริงตรงกลางได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวใครขาดอะไรก็แจ้งคุณครูได้นะคะเดี๋ยวคุณครูหาดินสอร่างไปก่อนนะคะ อ่าวางผังไว้ อ่าแต่ถ้าเราชำนาญแล้วเราคิดว่าผังเราใช่แล้วก็ลงเลยก็ได้นะคะเพื่อ เราจะได้กระชับเวลา อ่าแบ่งหน้าที่กันทำเลยนะคะว่าใครจะช่วยตรงตำแหน่งไหนให้สิบห้านาทีของเรานั้นนะคะได้ผลงานที่สวยสมบูรณ์นะคะ อ่าเราจะมาดูว่า แต่ละกลุ่มนะคะจะแบ่งงานบริหารจัดการเวลาได้ ดีเท่าไหร่นะคะแล้วก็ องค์ประกอบที่คุณครูจะ ให้คะแนนเนาะ อ่าก็จะมีส่วนที่หนึ่งคือ เนื้อหาในผังมโนทัศน์นะคะต้องมีความถูกต้องนะคะ สอง มีการตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ และสาม ความคิดสร้างสรรค์ที่นักเรียนสอดแทรกในผังมโนทัศน์นั้นนะคะ เกณฑ์ที่สี่ก็คือเสร็จทันเวลาตอนนี้คุณครูให้เวลาสิบห้านาทีนะคะถ้าใครเสร็จสิบห้านาทีก็จะถือว่าทันเวลา โอเคครับเปลี่ยนสีอันใหม่เดี๋ยวคุณครูหาทิชชู่ให้ อ่าบางกลุ่มตอนนี้ นะคะมีความคิดรองได้สามความคิดรองแล้วนะคะ บางบางกลุ่มนะคะการนั่งของเขายังไม่เหมาะสมก็สลับที่นั่งเพื่อทำงานได้สะดวกขึ้นนะคะ เก่งมากมีการบริหารจัดการนะคะ อ่ากลุ่มนี้นะคะ ตอนนี้แตกเป็นสองประเด็นแล้ว ฝากเขียนชื่อกลุ่มไว้ด้านบนนะคะ แบ่งตำแหน่งของชื่อกลุ่มแล้วก็สมาชิกกลุ่มไว้ด้วยนะคะ ชื่อกลุ่มอะไรสมาชิกกลุ่มมีใครบ้าง เวลาคุณครูประเมินผลงานจะได้ อ่าให้คะแนนถูกว่าเป็นคะแนนของกลุ่มไหน มีใครเป็นผู้ร่วมกลุ่มสมาชิกกลุ่มบ้าง ไม่ใช่ไม่เอก ใช่คำว่าใช้กับคำว่าใช่ระวังนะคะ อันนี้ควรใช้สีเข้มๆเป็นตัวเขียนตัวอักษร แล้วก็อ๋อจะซ้ำใช่ไหมคะ เวลาเขียนข้อความที่ต้องการให้ผู้อ่านอ่านได้ชัดนะคะ ควรใช้ปากกาเมจิกสีเข้มนะคะ แล้วก็เพราะว่าถ้าเราใช้สีอ่อนเวลามองในระยะไกลก็จะไม่ค่อยชัดนะคะ อย่าลืมลูกศรแสดงความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ว่าความคิดหลักไปหาความคิดรองความคิดรองอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วไปหาความคิดรองถ้าไม่แน่ใจว่า ผู้ที่เขาอ่านผังมโนทัศน์เราเข้าใจหรือเปล่าก็เขียนบอกเขาด้วยว่าฝั่งนี้ไปความหมายฝั่งนี้ไปเป็นอะไร ตอนนี้จุดเด่นของแต่ละกลุ่มมีความแตกต่างกันนะคะ อ่าบางกลุ่ม โยงความคิดแล้วมี ความหมายประกอบนะคะบางกลุ่มก็เริ่มไปสู่ตัวอย่างของแต่ละองค์ประกอบแล้วนะคะ ให้อีกสักห้านาทีนะคะ เอาเท่าที่ได้ก่อนนะคะเพราะว่าเราจะได้ไปสู่กิจกรรมอื่นต่อ อันนี้เก่งมากเลยนะคะภาพรวม ส่วนเนื้อหานะคะหลายๆกลุ่มก็ลงเนื้อหา เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะคะ การเขียนผังมโนทัศน์นะคะก็มีอยู่หลาย อ่าหลายส่วนบางครั้งการนั่งของเราอาจจะไม่สะดวกที่จะเขียนก็สามารถลุกยืนหรือเปลี่ยนที่นั่งเหมือนเพื่อนกลุ่มอื่นๆได้นะคะ นั่งเขียนไม่สะดวกก็ลุกยืนได้นะคะ เขียนชื่อกลุ่มได้หรือ แบ่งบริเวณเขียนชื่อกลุ่มแล้วก็สมาชิกกลุ่มด้วยนะคะ อ่าตอนนี้สามนาทีสุดท้ายนะคะใส่รายละเอียดให้ได้เยอะที่สุดในเวลาเท่านี้ก่อน นะคะแล้วก็เขียนสมาชิกกลุ่ม อ่าตอนนี้ลงชื่อกลุ่มเลยค่ะว่าชื่อกลุ่มอะไรสมาชิกกลุ่มอะไรนะคะ วันนี้เรามีเวลาจำกัดนะคะ เอาเท่าที่ได้ตอนนี้ก่อนนะคะครูเช ชื่อว่า ถ้าเรามีเวลามากกว่านี้นะคะเราก็จะเพิ่ม รายละเอียดและความคิดสร้างสรรค์ได้มากกว่านี้นะคะ จ้า ว่าไงลูก ได้ค่ะเปลี่ยนได้ค่ะ ชื่อกลุ่มได้เลยอยากตั้งชื่อกลุ่มว่าชื่ออะไรก็เปลี่ยนได้เลย
ไม่ใช่
อ่าตอนนี้ลงชื่อกลุ่มได้เลย อ่าตอนนี้พอลองพอก่อนสิลูกในแต่ละกลุ่มลองยกผลงานขึ้นมาโชว์คุณครูหน่อย อ่าเดี๋ยวโชว์มาทางนี้นะคะ อ่าโอเคกลุ่ม
ฮัล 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 ฮัล
กลุ่มกลุ่มนี้ชื่อฮาร์เหรอคะ อ๋อ ฮาร์ที่แปลว่าเขมรอ๋อที่แปลภาษาภาษาเขมรที่แปลว่าเผ็ดใช่ไหมคะ อ๋อฮาร์
ยูฮัล
อ๋ออันนี้กลุ่มจู จูที่แปลว่าเปรี้ยวเนาะ โอ้กลับไปคิดมาดีเนาะ กลุ่มฮาร์กับกลุ่มจู
โอเค
ค่ะ
ฮัล
อ่าฮาร์ต้องแบบรอเรือต้องพัน
ฮัล
อ่าไหนเราโชว์ โชว์ผลงานก่อนอ่าเดี๋ยว หยุดตกแต่งแล้วโชว์ผลงานก่อนนะคะเพื่อนๆจะได้ชื่นชม
ยังไงชื่อกลุ่มเองฮัล
ไหน
ฮัล ไหนดูหน่อย
คุณบอกไหม
ฮัล
อ๋อ
พูดก็ได้ ฮัลเอ้ยเขาพูดนะเด้อ ฮัลค่ะ
อ๋อ ต้องออกเสียงให้แบบออกต่างประเทศนิดนึงเนาะ
ใช่
กลุ่มฮา โอเคผ่าน
ฮัล
กลุ่มนี้กลุ่มอะไรดีคะ
พูด
คุณ กลุ่มคุณอ่ะมีฮากับคุณแล้ว
มันจะเป็นบวก
คุณบัวครับ
กลุ่มบวกไม่มีหางเสียงเหมือนเขานะคะ
บวก บวกกึ่ง
บวกกึ่
ไม่ได้เขียนชื่อเองใช่ไหม
ต้องออกแบบปรังปรังหน่อยใช่ไหมคะบวกกึ่
อันนี้ก็
กลุ่มอะไรคะ
พูด พูดอะไรเนี่ย
อ๋อ ต้องต้องเราลิ้นต้องการอะไรต้อง ลบค่ะโอเคค่ะ
เขียนชื่อกลุ่มหมดเลยอ่ะ
อ่าวันนี้เราก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ